ณมหานครราชคฤห์ความรุ่งโรจน์มิได้สาดส่องถึงทุกคน แสงอาทิตย์อาจมอบความอบอุ่นให้ผืนดินอย่างเท่าเทียม แต่กฎแห่งมนุษย์กลับขีดเส้นแบ่งที่ไม่อาจข้ามพ้น สุนีตะ ชายผู้เกิดมาพร้อมตราประทับแห่งความต่ำต้อย เขาคือคนกวาดขยะ คือผู้แบกสิ่งปฏิกูล ในสายตาของชาวเมือง เขาไม่ใช่แม้แต่มนุษย์ กำแพงที่มองไม่เห็นกั้นขวางเขาจากโลกภายนอก ความรังเกียจเดียดฉันท์คืออาวุธที่ทิ่มแทงหัวใจดวงน้อยๆ นี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนเขาหลงลืมไปว่า ตนเองก็มีเลือดเนื้อเช่นเดียวกับผู้อื่น ความหิวโหยไม่เลือกชนชั้น แต่ความเมตตาดูเหมือนจะเลือกที่รักมักที่ชัง ชีวิตของเขาคือการชดใช้กรรม หรือคือความโหดร้ายที่มนุษย์กระทำต่อกันแน่ แต่แล้วสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงก็พัดผ่านมา ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วราชคฤห์สมณะผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เป็นดั่งดวงตาของโลกกำลังเสด็จมาสำหรับสุนีตะ ข่าวดีของผู้อื่นคือความหวาดกลัวของเขา เขาถูกสอนเสมอว่า ตัวเขาคือสิ่งอัปมงคล คือมลทินที่ไม่คู่ควรแม้แต่จะให้เงาของตนไปทาบทับผู้บริสุทธิ์ และนั่น พระพุทธองค์ ผู้ทรงละทิ้งราชสมบัติเพื่อค้นหาความจริง ความสงบเย็นแผ่ซ่านไปทั่วทิศ ดั่งฝนทิพย์ที่ชโลมผืนดินแห้งผาก
เขาพยายามทำตัวให้เลือนหายไปกับกำแพง หวังเพียงว่าโลกจะลืมการมีอยู่ของเขาชั่วขณะ ทันใดนั้น กงล้อแห่งธรรมได้หยุดหมุน ท่ามกลางเสียงอื้ออึงที่เงียบลง พระองค์ทรงหยุด สายพระเนตรของพระองค์มิได้มองเห็นคนจัณฑาลหรือคนเก็บขยะ แต่มองเห็นดอกบัวที่รอวันผลิบานอยู่ภายใต้โคลนตมหนาทึบนั้น กำแพงแห่งวรรณะที่แข็งแกร่งมานับพันปีกำลังถูกทลายลงด้วยย่างก้าวแห่งความกรุณา ความกลัวกรีดร้องในใจสุนีตะ เขาไม่คู่ควร เขาต่ำต้อยเกินกว่าจะรองรับพระเมตตานี้
แต่พระหัตถ์นั้นกลับยื่นลงมาสัมผัสความสกปรกโดยไม่ลังเล เพื่อยืนยันความจริงอันสูงสุดว่า เลือดของมนุษย์ทุกวรรณะล้วนเป็นสีแดงเฉกเช่นเดียวกัน คราบไคลภายนอกชะล้างได้ด้วยน้ำ แต่คราบไคลในใจชะล้างได้ด้วยธรรม สุนิตะผู้ต่ำต้อยได้ตายจากโลกเดิมแล้ว ภายใต้ผ้ากาสาวพัสตร์นี้ ไม่มีวรรณะกษัตริย์ ไม่มีวรรณะจัณฑาล มีเพียงบุตรแห่งพระตถาคต ผู้เสมอกันด้วยศีลและธรรม ดอกบัวเมื่อโผล่พ้นน้ำแล้ว ย่อมเบ่งบานรับแสงตะวันอย่างงดงาม ไม่ว่าโคลนตมที่ให้กำเนิดนั้นจะสกปรกเพียงใดก็ตาม คนมิได้เป็นพราหมณ์เพราะชาติตระกูล มิได้เป็นคนถ่อยเพราะชาติตระกูล แต่เป็นพราหมณ์หรือคนถ่อยก็ด้วยการกระทำของตนเอง